บอกเฮียยูดิว่าหนูจะกลับเชียงรายแล้วอ่ะเร็วๆ
เนาะงั้นก็พูดไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าหนูจะกลับเชียงราย
บอก อ้าวมิกกี้ก็พูดกับเฮียยูสิ บอกเฮียยูด้วยว่ายังไงว่าหนูจะกลับเชียงรายแล้วนะให้เฮียยูตามไปเที่ยวหาหนูที่เชียงรายนะ
ไม่เป็นไรเขียนในไลน์บอกก็ได้
เธอมีไลน์เฮียยูเหรอ
ไม่มีนะนุกก็เขียนให้เฮียยูบอกว่ามิกกี้จะกลับเชียงรายแล้วแค่นั้นก็พอ
เหรอ แล้วบอกเฮียยูใช่ไหมว่าเอาอีโมจิไปด้วยอ่ะเฮียยูบอกยังอ่ะบอกเอาเอง
นะฮะ
บอกเอาเองบอกว่าไง เร็วๆ
จะเอาโมจิไปด้วยเอาไปได้หรือเปล่าเฮียยู
อืม
เขาไม่ให้เอาไปหรอก ถ้าไม่เอาไปก็ไม่เป็นไร แต่มันน่ารักมากเลย